สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์แต่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้ง3ลิงก์นะครับ เรามากันที่เรื่องแรกครับโยงไปที่เรื่องของ ดาวิด เดเคอานะครับล่าสุดเนี่ยทางสโมสรก็ได้มีการประกาศ ผลงานรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับซึ่งคนที่ได้ไปเนี่ยก็คือดาวิด เดเคอานั่นเองนะครับที่เป็นขาประจำไปแล้วนะครับในช่วงหลังๆมานี้นะฮะ ถึงแม้ว่าผลงานภาพรวมนะครับของทางสโมสรเนี่ยมันอยู่ในทิศทางไม่ดีแต่ว่าผลงานส่วนตัวของเดเคอาเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะครับ คลีนชีทอาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่า ถ้าไปดูสถิติการเซฟเนี่ย ในแต่ละเกมเดเคอาช่วยแมนยูได้เยอะมากๆนะครับก็สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้ไปนะครับนี่ก็คือการยืนยันจากทางสโมสรที่มีการประกาศยืนยันชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเทนฮาก แล้วก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของอนาคตของเจ้าตัวด้วยที่ มีโอกาสอยู่กับแมนยูสูงอยู่แล้วนะครับในช่วงซีซั่นหน้า เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยยังคงมีความสุขกับการอยู่ที่นี่นะครับ ผมรู้ว่าเทนฮากเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางอาแจ็ก แล้วก็เขาเนี่ยคือโค้ชที่มีประสบการณ์สูงนะครับ แต่เราจำเป็นที่จะต้องให้เวลาสำหรับเทนฮากนะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่จำเป็นที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามที่เจ้าตัวต้องการหรือว่าเทนฮากต้องการนะครับ นี่คือสิ่งที่โรนัลโดก็ support กุนซือคนใหม่อย่างเทนฮากนะครับแล้วก็เหมือนกับเจ้าตัวพยายามแสดงออกนะว่าคืออยากร่วมงานกันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะอยู่กับทางสโมสรต่อไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ เรื่องของพี่โดเรานะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องของเบอร์เสื้อเนี่ยนะครับ MEN สื่อท้องถิ่นเนี่ยได้มีการเปิดเผยกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเบอร์เสื้อให้กับนักเตะบางรายในทีมนะครับ หลังจากที่มีนักเตะบางรายที่ เป็นนักเตะตัวสำคัญเนี่ยย้ายออกกันไปนะครับ ซึ่งบรูโน่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนเบอร์เสื้อจากเบอร์ 18 มาเป็นเบอร์ 8 ของฮวนมาต้า แล้วก็มีสกอตต์แม็กโทมินีครับ อาจจะมีการเปลี่ยนจากเบอร์ 39 มาเป็นเบอร์ 6 นะครับ ยกเว้นว่าแมนยูอาจจะมีมิดฟิลด์รายใหม่เข้ามานะครับก็อาจจะเป็นในรายของเฟรงกี้เดยองอาจจะให้เดยองไปหรือว่าใครก็ตามนะครับแต่มันก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลง ในเบอร์เสื้อของสกอตต์แม็กโทมินีนะครับ ส่วนฮันนิบาลเบสบี้มีโอกาสที่จะโยกมาใส่เบอร์ 14 ของลินการ์ดที่แยกทางกับแมนยูออกไปนะครับ นี่คือการเล่นข่าวกันออกมาด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเบอร์เสื้อ ส่วนเรื่องของเดียโกดาโลครับ ล่าสุดเอเย่นส่วนตัวของดาโลเนี่ยออกมายืนยันครับว่านักเตะในความดูแลของตนเนี่ยมีความต้องการอยู่กับ Manchester United ต่อไปในช่วงซีซั่นหน้า ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็คือดาโลเนี่ยแฮปปี้สุดๆนะครับการอยู่กับทางแมนยูนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมกับหลายๆทีมก็ตามในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับสำหรับเรื่องราวของอีริกแรมซี่เนี่ยนะครับโค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนยูซึ่งมีการคอนเฟิร์มว่าจะอยู่ในชุดของเทนฮากด้วยเป็นผู้ช่วยของเทนฮากด้วย ล่าสุดมีรายงานระบุกันออกมาครับว่าบาร์ลี่เนี่ย เป็นทีมในลีกรองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับอยู่ในลีกรองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะได้มีการมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับแล้วก็มีการคัดสรรผู้จัดการทีมที่พวกเขาต้องการทาบทามมาเนี่ยประมาณ 4-5 ราย ซึ่งรวมถึงเอริกแรมซี่ เป็น list รายชื่อที่พวกเขาต้องการด้วยนะครับ ก็รอติดตามกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมแต่ที่แน่ๆคือแมนยูเนี่ยอยากให้แรมซี่อยู่ทีมต่อไปเทนฮากต้องการแรมซี่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดโค้ชรายนี้สนใจที่จะไปเป็นกุนซือเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รั้งนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของอารอนบิซากานะครับ ตอนนี้แมนยูได้มีการทำงานแล้วนะครับได้มีการประกาศชัดเจนได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทีมที่ให้ความสนใจอารอนบิซาก้าในช่วงซัมเมอร์นี้ สามารถเข้ามาติดต่อได้สามารถแบบเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคือมีการแจ้งเตือนกับหลายๆทีมแหละที่ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งวันบิซาก้าเองก็ได้รับแจ้งอย่างชัดเจนนะครับว่า ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของเทนฮากนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนคนที่อยู่ ก็แน่นอนครับว่าเป็นเดียโกดาโลที่มีโอกาสอยู่สูงกว่าอารอนบิซาก้า ที่มีรายงานล่าสุดเนี่ยก็คือแมนยูพยายามที่จะ หาทางออกให้บันบิซาก้าให้เร็วที่สุดในการย้ายทีมนะครับ ส่วนในรายของแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยนะครับที่ไปยืมตัวกับทางนอริชซิตี้ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ก็กลับมาเป็นตัวเลือกแหละอยู่ที่แมนยูจะเลือกใช้ไหมซึ่งมีข่าวออกมาว่า แมนยูพร้อมขายแบรนดอนวิลเลียมออกจากทีม ในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเดียโกดาโลเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยนะครับก็แมนยูได้รับ การติดต่อจากบางทีมนะที่สนใจเดียโกดาโลนะครับแต่ว่าแมนยูก็ให้คำตอบไปว่าเดียโกดาโลเนี่ยจะไม่ย้ายทีมนะครับแต่คนที่ย้ายเนี่ยจะเป็นอารอนบันบิซาก้ามากกว่าที่พวกเขาพร้อมปล่อยนะถ้าเกิดคุณสนใจบันบิซาก้าก็ มาคุยกันได้แต่ถ้าเกิดคุณสนใจดาโลผมไม่พร้อมขายนะครับเพราะว่า ดาโลเนี่ยเหมือนกับ สไตล์การเล่นเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับทางระบบการเล่นของเอริกเทนฮากก็เลยเก็บกันเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนทีมที่เคยให้ความสนใจดาโลมาก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็ย้อนกลับไปก็เป็นพวกดอร์ทมุนด์แอตมาดริดอะไรประมาณนั้นนะครับต้องย้อนกลับไปนานพอสมควรในช่วงยุคของมูรินโญ่นะครับแล้วก็เคยมีเอซีมิลานที่เคยยืมตัวไปนั่นแหละก็อาจจะกลับมาให้ความสนใจได้นะครับแต่ว่าณตอนนี้มันก็ อาจจะเป็นเรื่องยากไปแล้วเพราะว่าแมนยูมีความตั้งใจที่ชัดเจนนะครับว่าอยากเก็บดาโลแต่ว่าปล่อยวันบิซากา ส่วนในเรื่องของฮวนมาต้าเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยทางสโมสรก็พยายามที่จะรั้งให้ฮวนมาต้า อยู่กับทีมต่อไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งโอเคตอนนี้ออกไปแล้วนะครับแต่ว่า สโมสรเนี่ยคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยฮวนมาต้าน่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ในเรื่องของทีมงานหลังบ้านนะครับอย่างเช่น ผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคอะไรประมาณนั้นนะครับหลังจากที่เขาจะมีการแขวนสตั๊ดไปก็อาจจะมีการทาบทามมา ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าฮวนมาต้าเนี่ยคือแบบเรื่องของความสัมพันธ์กับแมนยูแล้วก็แฟนบอลเนี่ยคือแบบเต็ม 100% เกิน100ซะอีกนะครับส่วนเรื่องของการทำงานเนี่ย บุคลิกอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมาะเจาะอยู่แล้วที่เขาจะรับตำแหน่งนี้ได้ผมว่านะในมุมมองผมนะครับซึ่ง แมนยูก็คาดคิดว่าในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวฮวนมาต้าจะได้มาร่วมงานกับแมนยูอีกครั้งแล้วก็แมนยูจะติดต่อไปแน่นอนแต่ว่าตอนเนี้ย เหมือนกับอารมณ์ของฮวนมาต้าเนี่ยอยากลงเล่นอยู่นะครับอยากเล่นเกี่ยวกับฟุตบอลในสนามอยู่ ยังไม่ถึงขั้นที่จะมีการแขวนสตั๊ดแล้วก็มาเป็นโค้ชอะไรประมาณนั้นหรือว่ามาเป็นแบบเกี่ยวกับทีมงานช่วยทางสโมสรเบื้องหลังนะครับ แมนยูก็พยายามที่จะต่อสัญญาฮวนมาต้าอย่างที่บอกกันไปนะครับแต่ว่า ก็นั่นแหละคือมันเป็นความต้องการของทางนักเตะเนาะที่ต้องการลงสนามต่อไปนะครับซึ่งปลายทางเราก็ยังไม่ชัดเจนว่าฮวนมาต้าจะไปสโมสรไหนไปลีกไหนนะครับก็มีข่าวว่าเป็นอเมริกานะครับเป็นลีกสเปนบ้านเกิดนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันส่วน ก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูก็พยายามที่จะรั้งเหมือนกันพยายามที่จะใส่สัญญาของฮวนมาต้าประมาณว่าเป็นทูตของทางสโมสรแล้วก็เป็นนักเตะของทางสโมสรด้วย ในตอนที่มีการต่อสัญญาระยะสั้นรอบที่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนกับว่า อาจจะคุยกันแบบไม่ลงตัวแหละมาต้าก็ขอเป็นแบบว่าเป็นสัญญานักเตะไปก่อนแล้วกันนะครับในตอนนั้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะในอนาคตเนี่ยฮวนมาต้าจะกลับมาร่วมงานกับทางแมนยูผมว่ามองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับนะก็ รอติดตามกันนะครับว่ากันในเรื่องของอนาคตเนาะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของอเลสเปร่าครับก็มีรายงานกันออกมาเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวนี่แหละนะครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าอเลสเปร่าเนี่ยมีความต้องการชัดเจนนะครับก็คือต้องการโอกาสเล่นกับทีมชุดแรกแบบต่อเนื่องแบบสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยินดีที่จะกลับมาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดกลับมาสโมสรแมนยูอีกครั้งนะครับเพื่อเอาชนะใจเอริกเทนฮากนะครับรวมถึงการสู้เกี่ยวกับโอกาสการลงสนามแบบต่อเนื่องกับทางแมนยูนะครับซึ่งทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็เชื่อว่าเปร่าเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพนะครับเป็นนักเตะที่มีแบบ energy สูงนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยก็มีให้เราได้เห็นเหมือนกันนะก็ นี่คือกระแสข่าวที่เล่นกันออกมานะครับ รวมถึงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยได้มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มนักเตะของฟลาเมงโกรายหนึ่งชื่อว่าชูอัลโกเมสนะครับ แต่กลับเป็นว่าในเกมนัดดังกล่าวในเกมนัดนั้นเนี่ยที่แมนยูส่งแมวมองไป2ฟอร์มกลับเป็นว่าในเกมนัดนั้นเนี่ยเปร่าเล่นได้ดีครับซึ่งว่ากันว่าแมวมองในเกมนั้นดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ได้มีการส่งรายงานกลับมาส่วนใหญ่ก็เป็นรายงานของอเลสเปร่าครับที่ฟอร์มโดดเด่นมากๆนะครับนะ ส่วนในรายของชูอัลโกเมสเนี่ยก็อาจจะมีรายงานอยู่แล้วบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันกับเปร่าเนี่ยผลงานกลบชูอัลโกเมสเลยนะครับ ขณะที่เรื่องของงบประมาณการเสริมทัพเนี่ยนะครับ คือเอริกเทนฮากเนี่ยจะได้รับงบประมาณการเสริมทัพจำนวนมากอย่างแน่นอนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางสโมสรก็ได้มีการชี้แจงว่าทางเอริกเทนฮากก็ต้องเน้นใช้เรื่องของทรัพยากรที่มีอยู่ในทีมอยู่แล้วบ้างด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเน้นซื้ออย่างเดียวนะก็ต้องเอามาปรับใช้นักเตะบางคนที่มีอยู่ด้วยนะครับผสมปนเปกันไปก่อนนะ เรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของเปร่าแล้วก็ดาร์วินนูนเยสนี่แหละนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการรายงานออกมาจากสื่อโปรตุเกสนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็พยายามที่จะใช้รูปแบบข้อเสนอที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับ คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของดาร์วินนูนเยสเนี่ย มันมีราคาสูงนะครับ ทำให้แมนยูเนี่ยก็คิดหนักเกี่ยวกับการจะ อยากได้ก็อยากได้นะครับแต่ว่าถ้าไปจ่ายเงินก้อนเดียวทีเดียวเนี่ยนักเตะรายอื่นก็อาจจะไม่มีเงินไปซื้อก็ได้นะครับทำให้แมนยูก็พยายามที่จะเอานักเตะบางรายภายในทีมเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอด้วยบวกกับเงินก้อนหนึ่งนะครับ จะได้เห็นว่าก็มีข่าวว่าอาจจะเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับหรือบางรายอาจจะเป็นอเลสเปร่านะครับที่มีโอกาสย้ายทีมอยู่แล้วก็ อาจจะเอาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอ ในการซื้อตัวดาร์วินนูนเยสนะครับ ซึ่งนักเตะเนี่ยมีความต้องการอย่างชัดเจนนะครับก็คือการย้ายมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ว่าจะเป็นทีมไหนเท่านั้นเองซึ่งตอนนี้มีข่าวหนักสุดก็น่าจะเป็น Manchester United เรานะครับนะก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจ ส่วนเรื่องของเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับตอนนี้ข่าวเนี่ยก็เล่นกันไปเล่นกันมานะครับ ตามรายงานล่าสุดออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพยายามเร่งที่จะเจรจาให้ดีลเนี่ยได้รับคำตอบที่เร็วที่สุดก็คือดีลเฟรงกี้เดยองเนี่ยต้องได้รับคำตอบให้เร็วที่สุด ถ้าเกิดช้ากว่านี้ก็คงไม่ได้ละเพราะว่าแมนยูก็ต้องไปทำดีลอื่นๆอีกมากมายที่แมนยูเลือกกันเอาไว้นะครับ พอเสร็จดีลของเฟรงกี้เดยองได้รับคำตอบแล้วเนี่ยพวกเขาก็ จะไปต่อในดีลของดาร์วินนูนเยสที่ให้ความสนใจแล้วก็ยังมีในรายของพวกจูเลียนทิมเบอร์ที่เล็งกันเอาไว้ด้วยนะครับขณะที่มีรายงานบางกระแสออกมานะครับณตอนนี้อย่างที่ผมบอกกันไปว่ามันไปมาไปมานะครับเรื่องของกระแสเฟรงกี้เดยอง บางวันก็บอกว่ามีโอกาสย้ายสูงบางวันก็บอกว่าเฟรงกี้เดยองก็ไม่น่าจะย้ายได้แล้วนะครับซึ่งรายงานล่าสุดก็บอกว่าตอนนี้ทางบาร์เซโลน่ามีปัญหาการเงินจริงๆ ซึ่งรอบเนี้ยปัญหาหนักด้วยนะครับปัญหาหนักแล้วก็คือมีการเน้นย้ำว่ายังไงเนี่ยดูเหมือนว่าดีลเฟรงกี้เดยองที่จะย้ายมาแมนยูเนี่ยมันเริ่มมีโอกาสเป็นไปได้สูงเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนกับชาบีเองเนี่ยก็ได้มีการพูดกับนักเตะโดยตรงแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยอยากให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปแหละนะครับอยู่ในแผนการทำทีมแต่ว่าต้องจำใจปล่อยออกจากทีมเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับการเงินนั่นเองนะครับทำให้มันไม่มีทางเลือกนะครับบอร์ดเองเนี่ยก็มองว่าผลงานที่ผ่านมาของเฟรงกี้เดยองก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ก็ ต้องจำใจปล่อยด้วยเช่นเดียวกันเพื่อเอาเงิน ในการขายเนี่ยมาหมุนเวียนภายในสโมสรต่อไปนะครับนี่คือรายงานล่าสุดก็จะคล้ายๆแบบเดิมนะครับแต่ว่ามีการเล่นว่าคือมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงแล้วนะตอนนี้นะครับ ขณะที่ดีลของดีเนอร์สันเนี่ยนะครับมีรายงานระบุกันออกมาว่าตอนนี้ทางดีโน่เนี่ยพยายามให้ทีมที่ให้ความสนใจอย่างเช่น นิวคาสเซิลที่มีข่าวมาทั้งสัปดาห์มีข่าวมาทั้งเดือนที่ให้ความสนใจดีโน่เนี่ย ให้ทำดีลเนี่ยให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดซึ่งตอนนี้สถานการณ์เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไปมากกว่านี้ครับมีแค่เพียงเคลื่อนไหวก่อนนั้นก็คือนิวคาสเซิลเนี่ยมีความต้องการมีการแบบเริ่มติดต่อเริ่มพูดคุยกับแมนยูแล้วนะครับส่วนแมนยูเนี่ยอาจจะมีการดึงผู้รักษาประตูเข้ามาทดแทนดีนสันที่ย้ายกันออกไปแบบยืมตัวนะก็คืออาจจะมีบัคแมนนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์ถึงแมนยูในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีดาโลนะครับที่มีข่าวเหมือนกันว่าทางนิวคาสเซิลอาจจะยื่นให้ก็ได้นะครับก็ตอนนี้คือทางฝั่งแมนยูเนี่ยไม่ได้รีบร้อนอะไรแต่ว่านักเตะเนี่ยอยากที่จะย้ายออกจากแมนยูแล้วนะครับคือแบบ มีความต้องการแล้วนะฮะในตอนนี้นะเพราะว่าเจ้าตัวก็ชัดเจนอยู่ว่าต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับ ขณะที่ในรายของเอริกบากี้นะครับแล้วก็อาร์เซลตวนเซเบ้เนี่ยล่าสุด โรมาโน่ยืนยันนะครับว่าเป็น2นักเตะที่เตรียมที่จะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอย่างแน่นอนนะครับยืนยันชัดเจนเน้นย้ำแล้วนะครับสำหรับเอริกบากี้แล้วก็ตวนเซเบ้นะครับนะถึงแม้ว่าคือเจ้าตัวจะดูมีอนาคตในช่วงซีซั่นหน้าก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยก็ มันเป็นความต้องการของทางนักเตะด้วยส่วนหนึ่งแหละก็คือนักเตะเนี่ยเหมือนกับมีความต้องการอย่างชัดเจนนะว่าต้องการโอกาสลงเล่นนะครับซึ่งเทนฮากก็แน่นอนครับว่าไม่สามารถการันตีโอกาสให้ได้อยู่แล้วนะครับก็ต้องย้ายกันออกไป แล้วก็เรื่องของโอกาสการคว้าตัวมาโก อาเซซิโอที่แมนยูมีข่าวกันออกมาก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก่อนว่าทางเอเย่นของอาเซซิโออย่างจอห์นเมนเดสเนี่ยได้มีการแบบเตรียมเสนอนักเตะรายเนี่ยให้กับแมนยูเนี่ยนะฮะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมา เปรยๆเหมือนกันนะครับว่าอนาคตของเขาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ โบกมือลาเรอัล มาดริดในช่วงอนาคตอันใกล้นี้นะครับหรือว่ามีโอกาสย้ายทีมนะครับทำให้แมนยูที่มีข่าวล่าสุดก็อาจจะเข้าทางก็ได้หรือว่าอีกหลายทีมในอังกฤษ หลายทีมในยุโรปเนี่ยก็อาจจะเข้าทางเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในรายของโตริโซเนี่ยรายเนี่ยชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าโตริโซเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเจ้าตัวบอกว่าคือ สถานการณ์ตอนนี้คือยังไงก็ต้องย้ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยคือลีกที่เขาสนใจมากที่สุดนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีข่าวของแมนยูอย่างที่บอกกันไปนะครับแล้วก็มีอาร์เซนอลด้วยที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นก็เป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าแมนยูก็ต้องคิดถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะรายนี้ด้วยนะครับ ส่วนในรายของคาราซิสนะครับซาซ่าคาราซิสศูนย์หน้าล่างสูงของสตุตการ์ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันครับว่าก็มีโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะย้ายออกจากสตุตการ์ดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ มีการเปิดโอกาสนะที่พร้อมที่จะเจรจากับทุกๆทีมที่ให้ความสนใจนะครับถ้าเกิดแมนยูให้ความสนใจที่ตามที่ข่าวลือกันออกมาเนี่ยก็พร้อมที่จะคุยเช่นเดียวกันนะครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ